สวัสดีครับวันนี้เราจะพา ควายนะครับ มีหมาหมาสามตัว pink นะครับ red แล้วก็ yellow แล้วก็มีจระเข้ครับนี่ แล้วก็มังกรนี่ มังกรแหนมคึกนะครับตัวนี้ นี่ก็จะมาวิ่งเล่นอยู่ในฮูลาฮุปตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากนี่หมาก่อนดีกว่า เอาหมานะครับ นี่เอาหมาสีไหนก่อนดีเอาสีเหลืองก่อนดีกว่า อ่าวิ่งไปก่อนเลยเอาโหวิ่งไวมากเลยนะครับ สีแดงไป เอา โอ้โห อ๋อ วิ่งไปแล้วครับ
เดินไปไหนกันก็ไม่รู้แล้ว
วิ่งแล้วนะครับโอ้ยอ๋อมีควายครับควาย เอา หมามันวิ่งมาไหนของมันเนี่ย เอา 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 โอ
แล้วหมาขอ้งเราจะวิ่งกลับมาได้ไหม เอาลง
เอา เอา เอาไปชนจระเข้เลยกันนี้ ไป เอา เอา เอาเนี้ย
มังกรวิ่งช้ามาก
เอาหมาขี่มังกรไปเลย เอา เอา โอ้ เอา อ๋อ อ้าวหมาตัวนี้มาขี่มังกรแล้วนะครับโอ้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย